ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย พริกไทยตราไร่ทิพย์
แชนแชนแชนอีกหนึ่งเมนูค่ะ หมี่ภูเก็ตไข่ข้นปูเฮ้ยอันนี้มีการประยุกต์มาเพราะปกติก็จะเป็นแบบกุ้งกับไก่
ถูกต้องค่ะพี่รถเมย์
อันนี้มีเป็นไข่ข้น
แต่อันนี้เมย์ประยุกต์เพื่อให้มีตัวเลือกมากขึ้น
ค่ะหูหน้าตาดีมากเลยอ่ะเมนูเนี้ย
ค่ะ
โอ้โห คุณพระจานนี้เต็มสิบไม่หักค่ะ ถ้าดูความปูสิคะ เป็นก้อนๆ และเมย์ก็ราดน้ำซอสลงไปให้ดูมีสีมีสัน ดูเอาเถิด ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังดี ดูหมวยกินละกัน ว่าฟลาลินขนาดไหน จานนี้สามร้อยแพงไหม ไม่รู้ค่ะ รู้แต่ปูก้อนไม่ใช่ปูกาม และถ้าใครจะกินไข่ข้นปู ก็ขอให้ใจเย็นรอหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเขาพิถีพิถันเชียว
เวลาทำไข่ข้นปกติมันทำยังไงเพราะว่าไข่มันไม่ได้สุกทั้งหมดหรือลงแป๊บเดียวแล้วขึ้นเลย
คือไข่เมย์ต้องใช้ไฟอ่อนๆ
อ่า
แล้วก็ค่อยๆ
ให้ข้างล่างมันมีความสุกด้วยอ่า
คนเขา ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยๆแต่เมนูนี้ต้องใช้เวลานิดนึงบอกเลยนะคะ
อืมเอาคนอย่างนี้ไปเลย
ใช่ค่ะให้น้ำเนี่ยออกมาแล้วก็ค่อยๆสุกทีละส่วน อ๋อทำแบบนี้โอ
ไข่ข้นเหมือนจะง่าย แต่ไม่ง่ายค่ะ ข้นยังไงให้ดูสวย ข้นยังไงให้ข้างล่างสุก แล้วก็ข้นยังไงให้ไข่ด้านบนไม่สุก ท้าทายเชียวแหละ เมว่า แล้ววันนี้ตั้งแต่มาเนี่ย เห็นทั้งคุณแม่อาลู่และก็เมช่วยกันผัดช่วยกันทำ บอกเลยทั้งคู่ใส่ใจมากเวอร์ ถึงว่าลูกค้าเพียบและคุ้มที่ได้มากิน เพราะทุกจานงานละเอียดเจ๋งๆ
เมื่อกี้ตั้งแต่มาจะบอกว่าเราเห็นลูกค้าจริงๆเข้าใจว่าจะเป็นลูกค้าแบบสูงวัยหน่อยหรือว่ามาแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่พี่รถเมย์
ปรากฏมาไม่ใช่นะวัยรุ่นเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย
วัยรุ่นมาก็คืออาจจะมาตามด้วย
เพจ
กระแส
เหตุกระแสค่ะใช่
กระแส
เหมือนอย่างคนนี้มาเหมือนวัยรุ่นน่ะ
ใช่อันนี้มาจากมากระแส
ใช่อันนี้เมย์ก็เซอร์ไพรส์มากที่วันนี้พี่ติ๊กมานะคะใช่
จริงป่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะมาเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าทางใต้
อ๋อเป็นลูกค้าอืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ คิดถึงอาหารที่บ้าน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เลยมา
ก็ก็เลยมาทาน
กินแล้วรู้สึกเหมือนคิดถึงบ้าน
ใช่คือบางคนกำลังคิดถึงบ้านแล้วก็อยากจะกลับไปทานไม่ต้องกลับแล้วก็คือแวะมาที่นี่ได้ถ้าคิดถึง
อืม ได้รสชาติเหมือนกับที่คุณอยู่ทางใต้แน่นอนอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แม่คนเป็นแม่ค้าได้ยินคำนี้แล้วก็ชื่นใจ แม้ว่าร้านหมี่ภูเก็ตจะเปิดขายได้แค่หกเดือน แต่ถ้าพูดถึงความเชี่ยวเรื่องของอาหาร แม่อาลูไม่เป็นสองรองใคร เพราะแม่อยู่กับอาหารแล้วก็ขายนั่นขายนี่ขายโน่น ไม่มีพัก เรียกว่าถ้าเรื่องอาหารก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หาตัวจับได้ยากจ้ะ
จริงๆก่อนที่จะมาขายวัดสะพานแม่ขายอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนั้นก็ขายอยู่ที่ตลาดเซนหลุย
อ่า
เซนต์หลุยส์ซอยสาม
อ่าโอเคอยู่ในตลาดตรงนั้น
อ่า อยู่ก็หลายปีอยู่แต่มันต้องแม่แต่แม่จะขายเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆขาย
ค่ะ ถึงเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆตกใจอีกแล้วแม่
ขายตามเทศกาลขายมีมะม่วงออกแม่ขายข้าวเหนียวมะม่วง
อ่า
เป็นกะละมังอย่างนี้เลย ส่งออกอเมริกาญี่ปุ่น
ทำไมแม่ถึงแบบถนัดสายอาหารแล้วมีอาหารหลากหลายขนาดนี้
คือแบบครูพักรักจำ
ชอบทำอาหารอยู่แล้วอ๋อ
แม่ไม่ได้ ชอบทำอาหารคือเหมือนกับพรสวรรค์มาคู่
เอ้ยจ้าจ้า
มาคู่กับพรพรแสวง
ชอบ มันเลยมาคู่กันมันต้องมาคู่กันแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ คือมีเทศกาลอะไรแม่ก็จะขายอย่างนั้น
ค่ะช่วงนี้มีอะไรคะแม่วันนี้มีอะไรที่ร้าน
ค่ะ มีขนมเทียนนะคะพรุ่งนี้วันไหว้
อ๋อ กำลังจะไหว้ศาสตร์จีน
มีฝากคุณรถเมย์ด้วย
ขนมเทียนทำเอง
ใช่ทำเองค่ะ
นอกจากครูพักลักจำก่อนเกษียณมาขายหมี่วัดสะพานแม่อาลูแกทำ catering จัดเลี้ยงกับธนาคารแห่งหนึ่งมาก่อนบอกเลยจัดเลี้ยงทีหนึ่งก็ สองร้อยถึงสามร้อย คนถึงว่าความจัดร้านความเร็วแล้วก็ความจัดจานดูดีดูดีและอย่างที่เราเมาส์กันไปช่วงต้นรายการว่าลูกค้ามาก็ชอบจะถามหาแต่แม่อาลูเพราะว่าติดรสมือเรามาฟังความจริงจากปากของเมย์กันบ้างว่าน้อยอกน้อยใจหรือเปล่า
เมื่อกี้เมย์บอกไว้บอกว่าปกติเนี่ยคนมาจะชอบถามหาแม่ลูก
จริงค่ะ
น้อยใจไหม
ก็ นิดนึ
โถ
งแต่ทั้งทั้งที่ว่าสูตรเหมือนกันทำเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าลูกค้าถามหาแม่แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเขาชั่วโมงบินเยอะกว่าเมย์เยอะ
ต้นตำรับมาจากคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมอ่าแต่เมื่อกี้ชิมฝีมือของเมย์ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นก็คืออร่อยรสแบบจัดจ้านแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ
เข้าถึงเรื่องเลยอ่ะทุกส่วนเลยอ่ะแม้กระทั่งเห็ดมันยังมีรสชาติอร่อยเลยเพราะแบบคลุกเคล้ากันมาอย่างดี
บอกที่แม่ผัดอะเห็ดอะ
ทำไมอ่ะเอา เอาเหรอจริงเหรอคะแม่
ไม่ยอมไม่ยอม
คือเมื่อกี้ที่หนูกินเห็ดนะคือแม่ผัดเห็ดไว้แล้วต่างหาก
ไม่ยอม ใช่
แหมแม่ ไม่ยอมเลยนะแต่หลังจากที่หมวยรถเมย์และทีมงานได้ชิมทั้งฝีมือของแม่อาลูแล้วก็ฝีมือของเมย์ลูกสาวคนนี้บอกเลยไม่ต่างจ้าอร่อยทุกจานจริงๆขนาดพี่ติ๊กกลิ่นสียังอยู่รอจนถ่ายรายการเสร็จถึงจะสั่งออเดอร์กลับบ้านน่ารักจริงๆมาถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามากินกันเถอะค่ะคุณจะได้รู้ว่าภูเก็ตก็แค่ปากซอย
ตลาดวายเรียบร้อยนะคะวันธรรมดาตลาดแม่เนี่ยวายประมาณสักแบบสามโมงกว่าสี่โมง
ครับ
โอ้โหมันแบบว่าคนเยอะจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่ามันอาจจะดูลึกลับในวันธรรมดาแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่บอกเลยว่าตลาดที่นี่ก็คือคึกคักอยู่แล้ว
ครับ
แวะเวียนกันมาทานได้แล้ววันนี้เรามีแบบว่าพิธีกรรับเชิญโดยไม่ได้นัดหมายจริงๆขอบคุณพี่ติ๊กมากนะวันนี้ขอบคุณค่ะพี่
ดีใจด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
ติ๊กเสาร์หน้าเจอกับเราได้ใหม่ตลาดสดพระรามสี่ยังมีความสนุกความอร่อยสาระความรู้เรามีมาให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนแต่วันนี้เราจะไปก่อนแล้วนะคะเสาร์หน้าสี่โมงสิบห้านาทีตลาดสดพระรามสี่ที่นี่แห่งนี้วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ทางนี้ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะที่เป็นกันเองมากเลยตอนแรกแม่ก็อื้อหือ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ แม่เกรงเหรอ
เกรงมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเกรง
โพลิพัทจัดให้